อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ รอบนี้เป็นไฟแบล็คแบบที่สามนะครับ เป็นไฟแบล็คเวียดนาม ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ เอ็น พี เอ็น ใช้ พี เอ็น พี ก็ได้นะครับ ทำเหมือนกันทุกอย่างแค่เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟที่จ่ายให้ครับ ให้ค่า E นะครับ ก็คือถ้าเป็น เอ็น พี เอ็น ก็ไฟลบใส่ค่า E นะครับ ถ้า พี เอ็น พี ก็ไฟบวกใส่นะครับ ไฟบวกมาใส่ นี่เป็นหม้อแปลง ชุดที่ผมทำไฟแบ็ก ไฟแบ็กไฟเบานะครับ ที่เป็นไฟแบ็กไทยธรรมดา ที่ใช้ R แบ่งไฟนะครับ ที่ลงคลิปไป อี พี หนึ่ง ที่เป็นแบบลอยไดนะครับลอยไดกับ อี พี สอง จะเป็นใช้จานบิน จานบินสองเก้าห้าห้านะครับ ทำทั้งทำเป็นไดและชุดขับกำลังสี่ตัว อันนี้ก็จะเป็นไฟแบ็กแบบเวียดนาม ก็คือใช้งานได้ดีครับ ปรับไฟและความถี่ที่วอลลุ่มตัวนี้นะครับ ตัวเดียว แต่ขดออกเราสามารถพันได้หลายสเต็ปนะครับ อันนี้จะพันไว้สองใช่ไหม ของเดิม ยังไม่ได้รื้อนะครับ รื้อไม่ได้เพราะว่าจะไปใช้งานแล้ว ก็เลยรื้อออกจากอันนั้นเตรียมลงกล้องนะครับ ก่อนจะลงกล้องก็เลยต้องรีบเอามาถ่ายดูก่อน เพราะไม่ไม่มีแกนมาพันอันใหม่ เดี๋ยวไม่มีทำคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะนาน <coughs> อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็เป็นทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น เบอร์อะไรก็ได้นะครับ สามศูนย์ห้าห้า เจ็ดหนึ่งแปด ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด อะไรได้หมดเลย แล้วก็ volume ชั้นเดียวหรือสองชั้นก็ได้นะครับ ถ้าสองชั้นใช้ ยี่สิบ เค แล้วขนานค่ากันเลย มันจะทน แต่ถ้าชั้นเดียวใช้ สิบ เค นะครับ สิบ เค นะครับ สิบ เค นะ เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆ สิบ เค นะครับ อ่า ตัวนี้ หนึ่ง เค นะครับ น้ำตาลดำแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยว ไฟแฟลชผมอันนั้น มันอาจจะไม่ชัดนะครับ มองไม่เห็นเลย อ่า นี่ต้องอย่างนี้นะครับ น้ำตาลดำแดงนะครับ น้ำตาลดำแดง หนึ่ง เค นะครับ ต่อที่ขากลางนะครับ ส่วนไดโอดตัวนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไดโอดตัวนี้แค่ ป้องกันแรงดัน spike ตีกลับไม่ให้ ที อาร์ ร้อนแค่นั้นเองครับ แค่ อ่าแบบ ถ้ามีไฟ จากขดลวดเนี่ยขดลวดเวลาเราขับออกใช่ไหม ช่วงจังหวะ อ่า ไฟเข้าไปปุ๊บแล้วจังหวะที่ทรานซิสเตอร์ off พอดีมันก็จะ มีกระทุ้งกลับมาครับ ที่เรียกว่าแรงดัน spike จะเป็นไฟสูงเลย ไฟแบบดูดเราได้เลย รีเลย์ก็เป็นเหมือนกันนะครับ รีเลย์ก็เหมือนกัน อ่าแบบที่ว่าใครต่อสวิตช์รีเลย์แล้วก็ กดพอสวิตช์เปียกแล้วดูดมือนะครับ นั่นแหละครับ อันนั้นเลย ถ้าเราคร่อมไดโอดปุ๊บ มันจะไม่ดูดมือนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ ก็เลย เอามาแนะนำกัน เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ สอดแทรกในคลิปนะครับ ขดทิกขดทิกมันจะมาต่อรวมกับ ไฟบวกนะครับ เห็นไหมครับ ขดทิกแล้วก็ขดเข้าเนี่ยหนึ่งอ่าอย่างละเส้นมารวมกันแล้วต่อเข้าไฟบวก ต่อ C ก็ได้ ต่อ C สัก สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ ยี่สิบห้า โวลต์ ต่อบวกกับลบนะคร่อมกัน บวกกับลบนะครับ กล้องไม่เห็นผมก็อธิบายไปทั่ว อันนี้ก็จะเป็นบวก อันนี้เป็นลบ เดี๋ยวผมดูสีดิ มีป่ะ อ่ะ เนี่ย อ่า ต่อต่อให้ดูเลย เดี๋ยวจะหาว่าหมกเม็ดอีก อ่ะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟบวก เดี๋ยวเติมตะกั่วสักหน่อย อ่ะ นะครับ ก็จะเป็นสีสำรองไฟด้านไฟบวกอ่าสำรองไฟเข้าเพื่อให้ ที อาร์ กระชาก กระชากเอาไปกินได้ทันทีนะครับ ดึงเอาไปกินได้ทันที ที อาร์ จะใช้ สี่ ห้า หก แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แกนเป็น สอง แอมป์นะครับ เจ็ดสิบหกจุดสอง คูณ ยี่สิบห้า เตรียมโหลดมาแล้วนะครับ ยิบ อ่า เป็นโหลด ห้าร้อย วัตต์ C ขาออก เดี๋ยวจะลืม ใช้ค่า สองจุดสอง ไมโคร หกร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ รหัสก็คือ สองสองห้า นะครับ สองจุดสอง ไมโคร หกร้อยสามสิบ โวลต์ ก็วงจรก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ ขา E ต่อขนานถึงกันทั้งหมดเลย ยกเว้นไดไดไม่เกี่ยวนะครับ ไดนี่ขา E ต้องมาเข้าขา B ของ ที อาร์ ขับกำลังตัวแรก ขา B ขนานกันไปเลยห้าตัว นะครับ เอา C คอม เอา C คอมอ่า ขา B กับขา E ของได นะครับ อาร์ หนึ่ง เค ต่อ ขากลาง volume ก็ได้ หรือขาริม volume ก็ได้ นะครับ ไม่ ไม่ต่างกันแค่ แค่เวลาเราหมุนมันจะกลับกันแค่นั้นเองนะครับ เวลาเราเร่งมันจะเป็นเบา ตัวเนี้ยเวลาเร่งเป็นเบา เวลาเบาเป็นแรงนะครับ ก็คือผมต่อกลับไว้ ผมเอาความง่ายไว้ก่อน แต่ถ้าเอาไปทำลงกล้องจริงๆ ผมก็จะต่ออีกแบบนะครับ คด trig คด trig เอามาเข้า R ก่อนนะครับ ถ้าไปเข้า volume ก่อนแล้ว ออกจาก volume มาเข้า R R ออกจาก volume มาเข้า R แล้วมาเข้าขา B volume จะเสียนะครับ <coughs> เดี๋ยวผม test load ให้ดู ห้าร้อยวัตต์นะครับ ปรับกล้องนิดนึงนะครับ รอสักครู่ใจเย็นๆ ซูมกลับนิดนึง จะได้รู้ว่า เออผมลองให้ดูจริงๆ นี่นะครับ คดออก คดออกนะครับ ต่อสี ปลั๊กนะครับ หลอดไฟนะครับ ใส่ไฟไปที่หลอดไฟนะ ออกจากหม้อแปลงนะครับ ไม่ได้ไปเสียบจากไหนมา อ่า ประมาณนี้นะครับ เบาได้นะครับ เบาได้ เร่งได้นะครับ เสียงจะไม่ค่อยดังนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใครจะทำวงจรกระตุกใส่ก็ได้นะครับ อ่า สูตรนี้ก็ ให้ความแรงเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ใช้ได้หม้อแปลงไม่ร้อน แต่ถ้าจะทำเป็นไฟแบ็กสูตรเวียดนามนี่แนะนำนะครับ แกน ให้ใส่ประกบ ตัว E อ่า ข้างละสองแผ่นนะครับ แล้วตัว I ก็คือข้างนี้ ข้าง ข้างนี้นะครับ สองแผ่น ข้างนี้สองแผ่น แล้วเอาตัว I เนี่ยมารวมกัน นะครับ เอากระดาษตัดให้พอดีรองลงไป กระดาษที่เราใช้พันหม้อแปลง รองลงไปแล้วเอาตัว I อัดลงไปนะครับ เอาตัว E ใส่ฝั่งเดียวเลย ใส่ฝั่งเดียวเลย ฝั่งนี้จะใส่ตัว E ฝั่งละสองแผ่นแค่นั้นนะครับ เอาตัว I อัดลงไปแล้วก็ยึดน็อตให้แน่น อ่า เราจะทำเป็น air gap นะครับ มันจะดึงดี มันจะดึงดีกว่าเราประกอบแบบนี้นะครับ จะดึงดีกว่ามากเลย ก็คือกดปุ๊บมานี่ปึ๊กเลย ก็เพื่อนๆคนไหนอยากทำตามก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ไดก็ เอ็น พี เอ็น นะครับ เอ็น พี เอ็น ทั้งหมด จะใส่หกตัว ห้าตัว สี่ตัว ก็ได้นะครับ ก็ ระบบระบายความร้อนก็จัดการให้ดีหน่อยนะครับ ใช้อลูมิเนียมหนานะครับ ทำซิงค์หรือว่าใช้ซิงค์แบบนี้ก็ได้ ซิงค์คีบแบบนี้ หรือจะเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้ ก็ใครทำแล้วมันร้อนก็พัดลมช่วยหน่อยนะครับ เพราะ วงจรที่เวียดนามทำกันก็ส่วนมากต้องติดพัดลมช่วย ถ้าใครชอบใช้แผ่นอลูมิเนียมหนาสามมิลก็ ที่พับเป็นตัว L แบบ ทำให้เหมือนของเวียดนามเลยนะ พับเป็นฉากตัว L ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ ใครอยากได้แบบกระตุกก็ทำวงจรกระตุกใส่นะครับ ใช้วงจรไฟกระพริบ ที่เราเอามาทำได MOSFET หรือได ที อาร์ ทำหม้อน็อกแล้วนี่แหละ ใช้ได้ แล้วก็ใส่ volume เอา ปรับความเร็วในการ กระตุก ง่ายๆนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็มาสอบถามดู ชุด ที อาร์ ชุดนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ พี เอ็น พี อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ MOSFET เอาไว้ test งานเฉยๆ ชุดนี้ก็ไว้ test งาน คาซิงค์มานานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววัดไฟกับความถี่ให้ดูเนาะ <coughs> ความถี่ห้าร้อยวัตต์ถ้าเบาสุดผมอาจจะวัดไม่ได้นะ แล้วก็ไฟด้วยอาจจะดับก่อน เพราะเบาสุดถ้าเราปรับเบาสุดเนี่ยหลอดมันจะ อ่าไม่ติดนะครับ แรงมันจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวมาดูแรงดันก่อน ผมจะลืมแล้วจะปิดคลิปซะแล้ว กลัวแฟลชมันดับก่อนไง เล็งไว้สุดก่อนนะครับ อือหือมืดเลยมองไม่เห็น แปดสิบห้าโวลต์นะครับที่ห้าร้อยวัตต์ อันนี้ผมขอเร่งแรงสุดไว้ก่อนนะ สามร้อยเก้าสิบสี่เฮิรตซ์ครับราวๆนี้ ลองปรับความถี่กับแรงดันดูนะครับ ลงวัดไม่ได้ละ ห้าร้อยกว่าเฮิรตซ์นะครับ หกร้อยครับ เบาสุดหกร้อยยี่สิบสองเฮิรตซ์นะครับ ดูแรงดันเบาสุดจะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ดโวลต์ ที อาร์ ก็ยังไม่มีอุณหภูมิเพราะว่าซิงค์ใหญ่ เพื่อนๆคนไหน อยากลองก็ลองทำนะครับใช้งานได้ดีวงจรนี้ใช้งานดีมาก แล้วก็ไม่ไม่กินไฟมากนะครับการอัตรากินไฟขึ้นอยู่กับเราเร่งนะครับเราเร่งมากก็กินมาก ไม่เร่งก็ไม่กินนะครับ น้ำตื้นน้ำลึกก็เอาได้นะครับ เลยเอวก็เอาได้ นะครับ ครึ่งแข้งก็กินได้นะครับเพราะว่ามัน อ่ามันรี่ได้ ประมาณเนี้ย เนี่ยไม่ไม่ค่อยกินไฟนะครับสายยังไม่ร้อนเลยปกติถ้า ลองไฟแบ็กไทยถ้าทำแบบแรงๆอ่ะมันจะร้อนแล้ว ถ้ายิ่งเป็นวงจรไฟกระพริบมอสเฟตนะครับร้อนเลยต้องใช้ สายสองเส้นคู่นะครับ เนี่ยโอเคนะครับ หลอดควันขึ้นละ อ่าลองเทสร้อยวัตต์สักหน่อยไหม เดี๋ยวเพื่อ เพื่อนๆ อยากรู้ เทสเลยทีเดียว ไหนๆก็เทสแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี จบของหม้อสูตรนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เสียงดีทีเดียวเลย อ่า วัดไฟและความถี่ร้อยวัตต์นะครับ สามแอมป์ก็มีนะครับ ใครอยากทำ เดี๋ยวเอาสูตรลงให้นะครับ ร้อยสามสิบโวลต์ เบาสุดเหลืออยู่ เก้าสิบห้า นะครับ ดูความถี่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เฮิรตซ์นะครับ โหลดร้อยวัตต์ เบาสุดจะได้อยู่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เฮิรตซ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเบาสุดนี้ไม่กินไฟเลยนะครับ แต่เสียงไม่ค่อยดังนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ด้วยดีตลอดมานะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ ใคร ไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ ใครชอบใครอยากได้ความรู้อีก ใครอยากได้ สูตรเอาไปทำใช้ทำขาย ติดตามไว้นะครับ ใครไม่ติดตาม ไม่เป็นไร ส่วนใครที่ติดตามแล้วเลิกติดตาม ผมไล่เช็คตลอดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไล่บล็อกหมด เพราะว่าแสดงว่าที่เข้ามาก็เพื่อผลประโยชน์ คุณไม่ให้ผลประโยชน์ผม ผมก็ต้องบล็อกออก ก็ถ้าใครติดตามอยู่ ผมก็จะให้ผลประโยชน์กับคุณ ก็คือการแบ่งปันวงจรความรู้สูตรหม้อแปลง ประมาณนี้นะครับ ให้คนเพื่อนๆที่ติดตาม เอาไปใช้ทำมาหากินต่อยอดนะครับ ก็ได้ได้เป็นเงินเป็นทองเข้ามานะครับ ส่วนผม ก็ได้ผลประโยชน์ที่พวกคุณมาติดตาม แล้วก็ อาจจะได้เงินบ้างนิดหน่อย แล้วก็ได้ความสุขจากการให้ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมด้วยดีตลอดมา